สวัสดีครับทุกคนเช้านี้นะครับก็มีข่าวดีอีกแล้วนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่า Blox Fruits ทำการปล่อย spoil อัปเดตมาอีกแล้วนะครับซึ่งการ spoil ในคลิปวิดีโอตัวนี้ของไอ้เจ้าแบบ Blox Fruits นะครับมีทั้งดาบใหม่ ปืนใหม่ ผลปีศาจที่ rework และที่สำคัญนะครับทุกคน Blox Fruits ใกล้อัปเดตแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนฝากกันกดลงกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับแล้วเราก็ไปดูคลิปวิดีโอที่ Blox Fruits ทำการโชว์อัปเดตในคลิปนี้กันดีกว่านะครับสมัครสมาชิกช่องเจมี่สิทธิพิเศษมากมาย add เพื่อน add เฟซ add ทุกอย่างได้เลย แถมแชทเขียวอีกซะด้วย สมัครได้แล้ววันนี้เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท ขอบคุณทุกท่านที่สมัครนะครับ เมื่อกี้ก็ดูไปหนึ่งทีนะครับทุกคนแล้วพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าโคตรตื่นเต้นนะครับทุกคนนะคือแบบพูดแล้วก็ขนลุกนะทุกคนไม่ได้ปวดขี้นะครับแต่ว่าแบบสุดจริงนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ดูนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมทำการเบาเสียงนะครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมาทำการ reaction แล้วก็มาทำการแบบดูคร่าวๆนะครับนี่ทุกคนตรงนี้เหมือนจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับมังกรหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้แน่นอนครับทุกคนสถานที่เกี่ยวกับทำมังกร rework แน่นอนนะครับก็มีเป็นไฟนะครับอย่างสุดอย่างสุด ตรงนี้ก็เป็นที่เกาะไฮด้านะครับทุกคนและนี่ทุกคนมีประตูนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าประตูนี้คือประตูที่เอ่อ teleport จากเกาะกลางมาเกาะไฮด้าหรือเปล่านะครับทุกคนหรืออาจจะไม่เกี่ยวอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ประตูนี้มีเงื่อนงำแน่นอนทุกคนต้องมีอะไรแน่นอนนะครับอ่ะก็จะมีแอดมินนะครับทำการเดินมานะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับทุกคน เอ็น พี ซี ผู้ฝึกสอนโดโจนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวข้องอะไรกับอ่าของใหม่นะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็น Dragon Hunter นะครับตรงนี้ก็ Dragon Wizard ครับทุกคนโจมตีครับทุกคนซึ่งก็เป็นของใหม่นะครับอันนี้เป็นผล shop นะครับทุกคน rework นะครับโคตรเท่แต่ใช้ชื่อใหม่นะครับทุกคนส่วนอันนี้เป็นไอ้เจ้าดาบใหม่นะครับทุกคนดาบมังกรทุกคนดู skill ดิแม่งมังกรเลยมาเลยอะโคตรเฟี้ยวนะครับอันนี้เป็นผล shop ที่ rework นะครับแต่ว่าชื่อใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นหมัดมังกรครับทุกคนหมัดมังกรก็ rework มานะโอ้โหทุกคนดู skill ดิโคตรสวยอะอลังการชิบเป่งเลยนี่ขนาดมาดูรอบสองผมก็ยังตื่นเต้นนะทุกคนคือแบบเกมมันไม่ได้อัปเดตนานนะครับแล้วพอมาเห็นอะไรแบบนี้คือแบบโคตรสุด โคตรสวยทุกคน คือต้องชื่นชมนะครับว่าตัวคลิปเราทำมาดีด้วยนะครับทุกคนแบบดู smooth มากลื่นไหลแล้วก็โอ้โหทุกคนดูหมัดมังกรหมัดมังกร rework โอ้โหทั้งหมัดทั้งดาบมองแทบไม่ทันอ่ะทุกคนผล diamond นะครับนี่ผล diamond rework มาเหมือนกันนะครับทุกคน skill โอ้โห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 นัวจัดนัวจัด diamond นี่อย่าง Diamond Head นะครับทุกคนนุกก็เบนเทนนี่ skill โอ้โหทุกคนดูดิเต็มเลยนะครับเพชรเต็มเลยปืนใหม่ทุกคนปืนมังกรโอ้โหทุกคนดู skill เอานะครับแบบมันโคตรสุดอะ <laughs> สุดจัดอย่างสวยเอฟงเอฟเฟกอะไรก็ ยิงนะครับ ทุกคนดูปืนนี่โคตรสวยเลยอะปึ๊บปึ๊บ ไวมากทุกคน skill แต่ละ skill เนี่ยผมดูแล้วผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างจะไกลมากๆนะทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไอ้เจ้าอาดาบใหม่กันนะครับ ดาบมังกรนะครับ ทุกคนรูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ทุกคนนะนี่คือดาบมังกรนะครับอู้ก็มีไฟรอบๆดาบนะครับ ทุกคนทรงดาบก็ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับโอเคสวยสวยนะครับ ทุกคนผมชอบเลยนะครับ รอบๆดาบนะครับ ทุกคนดูใกล้ๆนะครับอืมรายละเอียดถือว่าดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดู skill ดาบกันบ้างดีกว่านะครับ skill Z นะครับทุกคนกดชาร์จนะครับก็จะมีออร่ารอบๆตัวนะครับทุกคนทำการพุ่งไปอืแล้วพุ่งไปอย่างไกลนะครับทุกคนพอพุ่งรู้สึกว่าจะมีมังกรใช่ไหมอ่ะก็จะเป็นมังกรนะครับทุกคนเอฟเฟกต์มังกรนะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันจัดจ้านมากเลยว่ะทุกคนถ้าเกิดใครโทรศัพท์ไม่แรงหรือถ้าเกิดคอมไม่ดีเนี่ยอาจจะมี lag นะครับเอฟเฟกต์สวยจัดนะครับ skill X นะครับทุกคนก็เป็นการชาร์จลูกบอลหรือเปล่าแล้วก็รอบๆก็จะมีเป็นวงวงไฟนะครับทุกคนพอปล่อยปุ๊บก็ทำการกระเด็นศัตรูนะครับทุกคนโอ้กระเด็นนะครับกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้นะครับ skill ดูน่าจะเป็น skill ที่มีความเสียหายวงกว้างนะครับทุกคนอย่างตึงเลย skill ก็อย่างสวยนะครับ skill โจมตีธรรมดานะครับทุกคนตีตีนะครับแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าหนึ่งทีตีตีตีแล้วก็พุ่งนะครับตีสามทีพุ่งนะครับต่อไปเป็นปืนนะครับทุกคนนี่ปืนมังกรโอ้โหทุกคนดูหน้าวันนี้คือมังกรแบบปากเป็นปืนนะครับโคตรเท่ทุกคนอย่างสุดนะครับอย่างตึงอ่ะโคตรเท่ทุกคนดูดิปากเป็นเออเป็นปืนนะครับเอาล่ะ กดคลิกค้างนะครับทุกคนนี่คลิกค้างเป็นการยิงนะครับเอฟเฟกต์ถือว่าสวยงามตามสเต็ป Blox Fruits นะครับเอาเรื่องจัดเวลายิงแล้วก็สามารถเดินได้นะครับทุกคนนี่เดินยิงเลยนะครับก็เวลายิงก็เล็งเมาส์นะครับทุกคนแล้วก็จะออกไปตามเมาส์ที่เล็งเลยนะครับก็ปกตินะ skill Z นะครับทุกคนกดชาร์จนะครับก็ออร่าไฟรอบๆตัวเด้งขึ้นมานะครับพอปล่อยปุ๊บก็ทำการอะไรอ่ะกระแทกพื้นแบบทุกคนกระแทกพื้นแล้วก็จะมียังไงตามที่เห็นนะครับอ้อกระแทกพื้นแล้วก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่งหรือเปล่าทุกคนถ้าเกิดกระโดดแล้วกดค้างก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้สวยจริงกระโดดแล้วกดค้างยิงโอ้โหแล้วทุกคนดูเอฟเฟกต์มันดิเอฟเฟกต์อย่างเวอร์เลยอะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วกด skill Z ค้างนะครับก็จะทำการยิงออกไปนะครับแล้วก็ยิงตามเมาส์ที่เล็งนะครับทุกคน ต่อไป skill X นะครับ skill X ทำการกดชาร์จนะครับทุกคนแล้วก็ยิงนะแต่ว่า skill X รู้สึกว่าจะไกลเอาเรื่องนะครับทุกคนเนี่ยไกลไม่ไกลก็ดูเอานะครับยิงตรงกลางยังโดนริมริมเลยอย่างไกลอย่างไกล ยิงขึ้นฟ้าก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับก็เอฟเฟกต์สวยงามครับทุกคนเหมือนกับพลุเลยอะต่อมาหมัดมังกร reverse นะครับโอ้หมัดมังกร reverse ทุกคนที่มือก็จะมีไฟแบบสวยจัดนะครับหมัดมังกร reverse ต่อยธรรมดาครับทุกคนโอเคก็ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับซ้ายขวาตรงกลางโอเคต่อยตรงกลางจะทำการพุ่งไปด้วยนะครับทุกคน skill Z นะครับโอ้โห ทุกคนตอนนี้ผมเห็นครั้งแรกอะผมตกใจมากนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันพุ่งไกลมากทุกคนมันสามารถพุ่งเข้าไปจับได้ไกลมากๆและมันก็กระเด็นไกลมากๆเช่นกันนะครับทุกคน skill Z นะครับพุ่งเข้าไปต่อยแล้วก็ผลักออกไปนะครับทุกคนนี่มีแอนิเมชันในการต่อยด้วยนะครับทำ damage โคตรเท่อัปเดตนี้ Roblox แม่งล่มแน่นอนยิ่งกระเผา วี สี่ แน่นอนทุกคน skill X นะครับทุกคนทำการปล่อยเอ่อมังกรไปนะครับ skill X ปล่อยมังกรออกไปนะครับทุกคนแล้วก็มีการแบบเลี้ยวด้วยนะมังกรปุ๊บปุ๊บอ่าป้มป้มเลี้ยวทุกคนปล่อยแล้วก็เลี้ยวเหมือนจะเลี้ยวตามเมาส์ที่เราหันนะครับแบบปล่อยไปแล้วแล้วก็เมาส์หันหันเมาส์อ่ะอ่ามังกรมันก็จะเลี้ยวนะครับทุกคนก็อันนี้ก็ปกตินะครับ อุ้ยทุกคน skill X กดค้างเหรอหรือว่ายังไงเมื่อกี้อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับทุกคนเหมือนจะกดค้างป่ะกดค้างจะเป็นการขี่มังกร ขี่มังกรนึกถึงไอ้เขี้ยวกุดเลยวะ yes sir ก็ skill C นะครับทุกคนต่อมา skill C ก็พุ่งขึ้นฟ้านะครับทุกคนอุ้ยเป็นลูกข่างเลยอะพุ่งขึ้นมาแล้วก็เป็นลูกข่างนะครับพร้อมทำการแบบเหมือนดึงศัตรูแบบทุกคนเหมือนดูดขึ้นมาป่ะเออดูดขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็ทำการระเบิดนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยว Reverse Blade Fruit นะครับทุกคนน่าจะมาแทนผลช็อปนะครับผลนี้ผลช็อปน่าจะหายไปนะครับโจมตีธรรมดาเป็นการปล่อยเออจะเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนใบมีดเหรอ skill Z นะครับทุกคนเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับพุ่งไปข้างหน้านะครับทุกคนแล้วก็ทำการควงนะครับหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยนะครับ skill X นะครับทุกคนนี่เหมือนกับบาเกียนเก่าเลยอะหมุนหมุนนะครับหมุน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 แล้วก็จะมีเป็นใบมีดรอบๆตัวนะครับมันคือใบมีดเนาะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดนะครับมีเสียงมีดด้วยทุกคนกิ้ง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  skill C นะครับกดค้างหมุนหมุนหมุนแล้วก็ทำการพุ่งเข้าไปด้านหน้าหรือเปล่าเป็นการดึงศัตรูมาหาเราแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับมองไม่ทันอ่ะ skill F นะครับทุกคนก็บินนะครับตามที่เห็นกันเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดศัตรูโจมตีเราเราก็จะสามารถกันได้นะครับทุกคนแต่ต้องเป็นดาบหรือเปล่าต้องเป็นดาบนะดาบมังกรตีนี่ไงตีแล้วก็กันนะครับทุกคน skill ก็กันได้เหมือนกันเหรอ skill X ก็กันได้ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าตีมาแล้วมันแบบปัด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 อย่างเดียวเลยอะ no อุ้ยทุกคน skill บาง skill มันปัดได้หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะผล Diamond Reverse ครับทุกคนนี่แปลงร่างทียังกับ Diamond Head ทุกคนดูดิมันแปลงร่างทีอย่างกับ Diamond Head นะทุกคนเหมือนใน Ben Ten เปียบนี่แปลงร่างนะครับมีมีไอเหลี่ยมๆเอามาจากข้างหลังสองอันนะครับทุกคนอ่า skill นะครับ skill Z นะครับทุกคนแปลงร่างนะครับแปลงร่างเป็นปกติแปลงร่างเป็นเพชรนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์รอบๆนะครับทุกคนเป็นออร่านะครับ skill X เป็นการยิง <laughs> มันต้องเรียกว่าอะไรอะทุกคนมันคือเพชรใช่ไหมมันก็ต้องเป็นเพชรแหละยิงเอาเป็นว่าทุกคนมันยิงตามเนี่ยครับในระหว่างที่ยิงเราก็ขาดตายนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหโอ้โหยิงได้นานอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยถือว่าผลเพชรปรับมาใหม่ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ skill C นะครับทุกคนยังไงระเบิดเหรอเป็นการระเบิดนะครับทุกคนโป้งนะครับส่วน skill V ก็ทำการเอ่อมีเพชรรอบๆใช่ไหมแล้วก็ทำการชิงชิงชิงโอ้โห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 ชิงชิงชิงทุกคนสับไปสับมานะครับทุกคนโดนโดนถ้าเกิดอยู่ในระยะของไอ้เจ้าตรงกลางเนี่ยเมื่อโดนอย่างนี้นะครับทุกคนโอ้โหโอ้โห Damage อาจจะไม่แรงหรือเปล่าแต่เน้นความรัวนะครับอ่ะทุกคนนี่คือทั้งหมดของในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับทุกคนนะซึ่งเดี๋ยวจะมี trailer ตัวสุดท้ายมาในครั้งหน้านะครับทุกคนเป็น trailer ตัวที่สามนะครับทุกคนเป็นการโชว์มังกร reverse นะครับซึ่งแอดมินบอกมาแล้วนะครับว่าการโชว์อัปเดตครั้งหน้าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนและจะทำการอัปเดตนะครับถ้าเกิดมันไม่บิดนะครับทุกคนนะนอน trailer นะครับทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับสิบสองนะครับทุกคนสิบสองธันวานี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอตัวท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้ามังกรอัปเดตนะครับคลิปหน้าก็เป็นมังกร rebirth นะครับทุกคนและนี่เกาะไฮจ้าครับทุกคนปีกมังกรน่าจะเป็นมังกรตอนไม่แปลงร่างหรือเปล่ามีปีกมังกรแล้วก็ประตูเข้าไปป่ะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะทุกคนเหมือนจะเป็น puzzle สักอย่างนึงโอ้ยโอ้โหเพลงบิ้วเพลงบิ้วเฮ้ยทุกคนเกาะต้นไม้เปลี่ยนไปแล้วก็ประตูที่นี่ที่ไหน โอ้โหโอ้โหทุกคนดูดิเกาะเกาะต้นไม้ป่ะตรงนี้หรือที่ไหนเป็น puzzle นะครับทุกคนเกี่ยวกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหโอ้โหหน้าจอสั่นหน้าจอสั่นแผ่นนี้จะไหวหรือเปล่ามีเป็นประตูนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เกาะไฮด้าตรงไฟ ทุกอย่างมารวมกันแล้วก็เป็น Blox Fruits นะครับทุกคนเฮ้ยทำทุกอย่างมารวมกันเพื่อเป็น Blox Fruits นะครับเออ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับทุกคนอันนี้พูดเล่นนะครับก็เนี่ยเกี่ยวกับที่ทำมังกรนะครับซึ่งก็นี่ก็คือทั้งหมดของไอ้เจ้าการ spoil อัปเดตในคลิปนี้นะครับทุกคนนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนทุกคนชอบไหมสำหรับการ reverse การเข้ามาใหม่ของดาบก็สามารถคอมมงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ส่วนตัวผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเท่โคตรตึงและผมก็พูดได้เลยนะครับว่าเร็วๆนี้ Blox Fruits จะอัปเดตนะครับทุกคนก็มีความตื่นเต้นนะครับทุกคนพูดตรงๆเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราก็เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดลงกดไลค์ให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ